สวัสดีค่ะ วันนี้แบมจะมารีวิวขนม Traou Mad นะคะ คุกกี้ฝรั่งเศสแสนอร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทางช่อง FK SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมารีวิวขนม Traou Mad นะคะ เป็นขนมนำเข้าจากฝรั่งเศสตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าขนมของเขานะคะ มีความที่เป็นเอกลักษณ์มาก คืออร่อยมากๆเลยนะคะ จุดเด่นของเขานะคะ ไม่ได้มีเพียงความหอมนะคะ ที่ชวนให้น่าทานอย่างเดียวนะคะ แต่เขานะคะยังมีรสชาติที่แสนอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นด้วยค่ะ และเรานะคะ รู้มาว่าขนม Traou Mad นะคะ พิถีพิถันในการผลิตทุกขั้นตอนนะคะ ใช้เนยและแป้งคุณภาพดี และไข่ไก่จากแม่ไก่เลี้ยงอิสระด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารเคมีด้วยค่ะ ขนมของ Traou Mad จะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ คือ Galettes นะคะ แล้วก็ Palets ค่ะ ความแตกต่างนะคะของ Galettes นะคะ จะมีความหอมกรอบนะคะ และแผ่นตัวนี้นะคะ จะบางกว่า Palets เดี๋ยวเรานะคะมาแกะกล่องกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเป็นยังไง แกะมาแล้วนะคะ เขาจะมี bubble ค่ะ ห่อมาให้ก่อนนะคะ คือแพ็กเกจดีมากๆเลยค่ะตัวนี้ แกะออกมาแล้วของ Galettes นะคะ ในแพ็กเกจนะคะจะมีอยู่ 4 ชิ้นนะคะ แบบแผ่นบางกรอบเลยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเทียบกับของ Palets กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ นี่น้องภูคินก็เพิ่งตื่นนะคะ แล้วก็ลงมาเห็นขนม Traou Mad นะคะ ที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ภูคินลองชิมดูสิครับ น้องภูคินก็หยิบของ Galettes ก่อนนะคะ
อร่อย
อร่อยเหรอคะ ชอบไหม น้องภูคินชอบนะคะ เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบใช่ไหมคะ หลังจากที่ชิมนะคะ ของ Galettes คือมีความกรอบนะคะ ความหอมของเนยนะคะ แล้วก็แป้ง คืออร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลย เดี๋ยวแบมจะไปชิมของ Palets ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาแกะของ Palets กันต่อเลยนะคะ อันนี้คือของ Palets เขาบอกว่าแผ่นจะหนากว่า แล้วก็มีความเข้มข้นนะคะ กว่าของ Galettes ตัวนี้ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ส่วนของปาเลนะคะ จะมีความหนาและความเข้มข้นนะคะ มากกว่าของกาเลตตัวนี้นะคะ คืออร่อยทั้งสองแบบ เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ ตรงนี้จะมีขายใน Shopee และ Lazada เดี๋ยวแบมแปะลิงก์ทางร้านให้นะคะ เหมาะมากๆนะคะ กับกาแฟยามเช้าๆนะคะ ชากาแฟได้หมดเลยนะคะ ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ สนใจนะคะ ขนมเทรามานะคะ กาเลตเทรามาปาเลนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ Shopee Lazada อร่อยมากๆค่ะ มีติดบ้านไว้รับรองนะคะ เด็กๆผู้ใหญ่ถูกใจแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับทางช่อง FK SKY WORLD เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้แบมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ